บรรยากาศการร่วมแสดงความยินดีกับผู้พิพากษาสมทบณจังหวัดนครปฐม โดยสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนาในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ร่วมแสดงความยินดีกับผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมที่โรงแรมไมด้าแกลนทวารวดีอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมได้มีพิธีปฏิญาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมและจังหวัดปทุมธานีตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งผู้พิพากษาสมทบในศาลเยาวชนและครอบครัวเมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายรัฐธียมจินดา อธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเป็นประธานจัดขึ้นเพื่อให้ผู้พิพากษาสมทบได้รับความรู้แนวปฏิบัติในเรื่องเจตนารมณ์และการพิจารณาคดี ความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาการสังคมสงเคราะห์เป็นต้นทั้งนี้ดร.ปนศเสนีวงศ์ณอยุธยานายกสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนาพร้อมคณะร่วมแสดงความยินดี กับท่านพงศิริลาวัณวิสุทธิ์ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมในฐานะที่ปรึกษาของสมาคมด้วย